ชั่วชีวิตหนึ่ง ซาบซึ้งไม่รู้วันวาย ตราบชั่วดินฟ้ามาลาย ไม่เสื่อมคลายใจรักผูกพัน รักสถาบัน สถานที่เคยสร้างสรรค์ เคยอยู่ร่วมกัน สายจิตสัมพันธ์จนวันจากไป
แรงบันดาลใจเหรอคะ ตั้งแต่ก่อนเป็นนักเรียนเนาะปิดเทอมใหญ่ ขี่จักรยานผ่านไปมาที่สถานีอนามัย มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งจะบอกว่าทำไมเด็กคนนี้หน้าตาดีจังเลย เรียกมาคุยหน่อยสิก็เลยมามาหาแกนะคะทีนี้ก็มาช่วยงานแกที่สถานีอนามัย ตอนนั้นในขณะที่เราเห็นปวดหัวเจ็บท้องพวกนี้เนี่ยค่ะเราก็เกิดแบบว่าอยากช่วยเขาให้หายจากตรงนี้ก็เกิดแรงบันดาลใจให้อยากจะสมัครงานนี้ค่ะ บรรจุที่ครั้งแรกที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหยอดเนี่ยค่ะ แต่ก่อนเนี่ยแม่ทำงานเป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ก่อนที่จะมาทำงาน ในตำแหน่งจอพอเนี่ยนะคะ แบบว่าเขาก็คัดเลือกจากอำเภออำเภอในในในเขตบริเวณอำเภอโนนคูนนี่แหละค่ะ ไปสมัครสอบเจ้าพนักงาน สาธารณสุขค่ะแม่ก็เลยได้มาค่ะ
พี่แววเป็นคนที่ เป็นที่รักของทุกคน ไม่ว่าจะเป็นทุกภาคส่วนได้รับความร่วมมือจากท่านเสมอมา ผมมารับราชการที่นี่สองรอบ ก็ได้รับความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และความเอาใจใส่ในการดูแลของท่านเป็นอย่างดี
เริ่มทำงานกับพี่แววตั้งแต่บรรจุรับราชการครั้งแรกนะคะพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะคะก็มีความรักความผูกพันกับพี่แววมากนะคะให้คำคำแนะนำในการทำงานไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นการทำงาน ในส่วนของงานในส่วนของการใช้ชีวิตส่วนตัวนะคะก็คือจะมีความรักความผูกพันกันมากนะคะ
ก็มีความรู้สึกดีๆค่ะทำงานมาด้วยกันก็ได้ประสบการณ์หลายอย่างจากพี่เขานะคะอะไรที่ดีๆพี่ก็จะคอยแนะนำเสี่ยมสอนอยู่เสมอค่ะ
หนูต้องรับงานต่อจากน้าแววน้าแววก็ให้คำแนะนำในทุกๆด้านเลยค่ะ ก็ให้คำแนะนำไว้เลย แล้วก็รวมถึงให้ให้คำแนะนำด้านการมีใช้ชีวิต ครอบครัวแล้วก็การมีลูกค่ะ
ความทุกข์ความท้อไม่มีนะคะเพราะว่าแม่เป็นคนเรียบง่าย ไม่หวังอะไรมากมายนะ ได้ได้ทำงานที่ใจใจรักใจสมัครก็เลยอยู่ได้ค่ะด้วยความเป็นสุขค่ะ
หลังจากเกษียณก็อันมันเกิดความสุขได้ยายเด้อเออปรารถนาปรารถนาสิ่งหนาการมังบุญสิ่งเขียนมังแข็งแรงแล้วก็กลับโยยามที่เนบื้อนาเตีย นะคะเกิดงานเกิดการก็จะบอยซ้ำใส่โทยอดบื้อนาเตีย
ก็อยากอวยพรให้ พี่แววมีความสุขหลายๆเวลาเกษียณแล้วก็ไปทำงานเกษตรอย่าลืมหนูเด้อค่ะพี่
ก็ขออวยพรให้พี่แววสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ
สุดท้ายนี้ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลพิภพจงดลบันดาลประทานพรให้ท่าน มีความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมใจมุ่งมา่ปรารถนา คิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ทองขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เป็นที่รักของทุกคน และหวังว่าท่านคงจะ มีความสุขในการเกษียณอายุของท่านได้เป็นอย่างดีผมขอขอบพระคุณครับ
เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่าวันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยือนอย่าเลือนอย่าเางห่างไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจ ไม่ลืมนิรันดร์
อยากจะบอกน้องๆว่า ที่ทำอยู่ทุกวันเนี่ยดีมากแล้วค่ะ มีความรักความเอื้อเฟื้อต่อกัน เกี่ยวกับองค์กรของเรา มี สมัครสมานสามัคคีกัน จะบอกน้องๆว่า ให้ฮักกันแพงกันเด้อล่ะเออ ค่ะ